และนี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดใช้งาน Copilot โดยการใช้ Microsoft Edge เนี่ยจะได้สิทธิในการพิมพ์คำสั่งได้ถึง 30 คำสั่ง สะดวกมากเป็นประโยชน์มาก ติดตามกันที่คลิปนี้นะครับ Copilot episode ที่ 3 สุดยอด AI จากบริษัท Microsoft สำหรับคุณครูทั่วจักรวาลมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้เรียนรู้คลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 เนี่ยก็แนะนำให้ย้อนกลับไปรับชมกันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะใช้งาน Copilot เนี่ยได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ 5 คำสั่งสุดเจ๋ง ที่ถ้าเกิดรู้ไว้เนี่ยได้ใช้ประโยชน์จริงอย่างแน่นอน และในคลิปนี้เนี่ยผมได้ขยับนะครับมาลองใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กในการอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ได้เปิดใช้งาน Copilot ผ่าน Microsoft Edge นะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกท่านเห็นว่าใช้ได้ถึง 30 คำสั่งนะครับ หรือว่า 30 คำถามเลยทีเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมาก เดี๋ยวเราจะไปลองเรียนรู้ไปค่อยๆนะครับทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกับ Microsoft Copilot กันมากขึ้นในคลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นผมอยากชวนทุกท่านพิสูจน์ไปด้วยกันก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้ลองเปิดด้วย Microsoft Edge นะครับ เริ่มต้นเลยผมลองเปิดนะครับ Copilot โดยใช้ Mozilla Firefox ตอนนี้ผมอยู่ที่ Mozilla Firefox นะครับ ซึ่งทุกท่านจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็น 1 of 5 ก็คือใช้ได้ 5 คำสั่งนะครับ อันนี้เป็น Mozilla Firefox สังเกตตรงนี้นะครับ ผมใช้บัญชีของตัวเองอยู่นะครับ อันที่2นะครับ ผมลองเปิดด้วย Google Chrome นี่นะครับ Google Chrome ก็จะได้ 5 คำสั่งเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ 1 of 5 แต่ถ้าเกิดเป็น Microsoft Edge นะครับ ตรงนี้เลยนี่นะครับ สังเกตดูว่าถ้าเกิดเป็น Microsoft Edge เนี่ย ตรงนี้จะเป็น 1 จาก 30 นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Copilot ขึ้นอยู่ที่มุมบนขวาด้วย แล้วด้านมุมล่างขวาของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของ Copilot ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เมื่อเรานำเมาส์ไปวางมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งนี่ก็คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วว่าถ้าเกิดคุณครูใช้ Windows 10 ขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำให้เปิดใช้งาน Copilot เนี่ยด้วย Microsoft Edge จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดและดีที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อไปเราไปเรียนรู้ 5 คำสั่งที่น่าสนใจและใช้ประโยชน์ได้จริงกันครับ Prompt แรกนะครับจะพาทุกท่านไปทดลองเกี่ยวกับเรื่องของการแปลภาษานะครับ ซึ่งเราเคยใช้ทั้ง ChatGPT แล้วก็ Gemini ในการแปลภาษาไปแล้ว แต่ถ้าเกิดใช้ Copilot เนี่ยจะสามารถแปลภาษาได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวลองมาดูนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมขออนุญาตนำบทความจากเว็บไซต์ Edutopia มานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่อยากให้คุณครูเนี่ยไปกดติดตามกันไว้ทั้งตัวของเว็บไซต์ แล้วก็ตัวของเพจ Facebook หรือว่า YouTube ด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอนบทความทางการศึกษา เทรนด์การศึกษาของโลกใบนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่เป็นประโยชน์มากๆ ยังไงลองกดไปติดตามกันดูนะครับ ในที่นี้ผมก็คัดลอกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วนำมาวางนะครับ แล้วผมจะบอกว่าช่วยแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ให้ฉันหน่อยนะครับโอเค ลองดูนะครับ เมื่อก่อนเวลาเราแปลด้วย Google แปลภาษาเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดในเรื่องของความเข้าใจนะครับ แต่ว่าพอมาเป็น AI ที่มันมีความฉลาดเรื่องของภาษามากๆเนี่ย มันก็ช่วยลดนะครับ ข้อจำกัดตรงนี้ลงไปเยอะเลยนะครับ โอเค ลองมาดูนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้เขาบอกว่ามีการพูดถึงการโต้แย้งหรือการดีเบตเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมทาง AI ด้วยนะครับ เขาบอกทีนี้มันแปลออกมาแบบนี้นะครับ ลองมาดูนะครับ กิจกรรมตัวอย่างอาจรวมถึงการที่นักเรียนมีส่วนร่วมในการโต้วาทีนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมของ AI นะครับ การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ใช้ AI นะครับ ลองมาดูนะ นี่นะครับ การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ใช้ AI นะครับ และสามารถอธิบายถึงวัตถุประสงค์ของมันนะครับ และสามารถอธิบายนี่นะครับ อธิบายถึงวัตถุประสงค์ของมันอ้อค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็การมีส่วนร่วมสถานการณ์จำลองเกี่ยวกับ AI นี่นะครับ การเข้าร่วมการจำลองโดยใช้เครื่องมือเกี่ยวกับ AI เพื่อแก้ปัญหาในโลกจริงนะครับ นี่นะครับ เพื่อแก้ปัญหาในโลกจริง real world solve real world problem โอ้ ก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การแปลภาษาใน Copilot เนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานได้ดีเลยใน prompt ที่2นะครับ เป็น prompt ที่มีประโยชน์มากๆ ก็คือการใช้งานของ Copilot เนี่ยสรุปข้อมูล โดยมีการกำหนดจำนวนตัวอักษรเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมลองพิมพ์ว่าสรุปข้อมูลข้างต้นให้อยู่ใน 50 ตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ โอเค ผมจะลองกด Enter เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้น่าจะสั้นมากๆเกินไปนะครับ ขออนุญาตลองกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับ ลองดูนะครับ โอ้ อาจจะน้อยเกินไปนะครับ ผมจะลองสัก 200 ก็แล้วกันนะครับ ตอนแรกคิดว่า 50 มันดูแบบ พอดีแต่ว่านี่มันดูสั้นเกินไปนะครับ โอเค นี่นะครับ ออกมาในลักษณะแบบนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม ทุกท่านมีข้อมูลเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม เป็นโครงการ เป็นเอกสารใดๆก็ตาม สามารถที่จะให้ตัวของ Copilot เนี่ยสรุปออกมานะครับ ในประเด็นสำคัญ สามารถกำหนดจำนวนตัวอักษรได้ด้วยว่าต้องการให้อยู่ในกี่ตัวอักษร ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ นอกเหนือจากการกำหนดจำนวนตัวอักษรแล้วนะครับ เรายังสามารถให้ Copilot เนี่ยสรุปข้อมูลโดยกำหนดจำนวนของย่อหน้าได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมขอข้อมูลใหม่เลยนะ ฉันต้องการข้อมูลเกี่ยวกับจริยธรรม AI ใน 5 ย่อหน้านะครับ มันก็ออกมาให้ผมในลักษณะแบบนี้ ซึ่งมีอ้างอิงถึง เนี่ยนะครับ เพียบเลยนะครับ อ้างอิงตรงนี้ มีอ้างอิงถึง 7 เว็บไซต์ด้วยกัน 7 เว็บไซต์นี้นะครับ คือข้อมูลทั้งหมดที่มันสรุปมาแล้วให้เหลือ 5 ย่อหน้าตรงนี้ เวลาเรานำเมาส์ไปวางเนี่ย เราจะเห็นด้วยนะครับว่าข้อมูลที่เจ้าตัวของ Copilot เนี่ยนำออกมาเนี่ยต้นฉบับมันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วตัวยกกำลังตรงนี้ก็สามารถที่จะกดไปได้ด้วยนะครับเนี่ยนี่นะครับ หรือจะกดลิงก์ด้านล่างก็ได้ ยกตัวอย่างอันนี้นะครับ นอกจากการไปที่เว็บไซต์แล้วนะครับ เจ้า Copilot เนี่ยมันยังสามารถเข้าถึงเอกสารที่เป็นไฟล์ PDF ที่ลงไว้ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ คือความเจ๋งของตัวของ Copilot นะครับ ที่อาจจะพบได้ยากนะครับ ในตัวของ ChatGPT หรือ Gemini นะครับ อันนี้คือความยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าในตัวของ ChatGPT-4o เนี่ย เมื่อหมดแล้วนะครับ เมื่อหมดหรือว่า limit แล้วเนี่ย มันกลับไปเป็นตัว 3.5 เนี่ย ก็จะไม่มีอ้างอิงในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะกดดูอ้างอิงตรงนี้ได้เลย ทีนี้นะครับผมต้องการที่จะให้เจ้าตัวของ Copilot เนี่ยสรุปข้อมูลนะครับ สรุปข้อมูลที่ได้มานี่แหละ ให้เหลือในย่อหน้าที่ต้องการนะครับ สรุปให้ เหลือเพียง 3 ย่อหน้าเท่านั้น โอเคนะครับ โอเค ผมก็จะกด Enter 1 ครั้งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะสรุปออกมาในลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับ ย่อหน้าที่ 1 ย่อหน้าที่ 2 ย่อหน้าที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นี่คือความยอดเยี่ยม ตรงนี้แหละครับที่คุณครูสามารถนำไปต่อยอดกับเอกสารที่มีจำนวนหน้ามากๆ แล้วคุณครูต้องสรุปเอง ก็ให้ Copilot ช่วยได้ เจ๋งมากๆเลยใช่ไหมครับ ในพร้อมที่4นะครับก็คือการกำหนดจำนวนบรรทัดเลยเพราะถ้าเกิดตัวอักษรไม่เจ๋งพอย่อหน้าไม่เจ๋งพอเนี่ยเอาเป็นบรรทัดก็ได้นะครับผมจะลองนะครับให้มันสรุปนะครับ ช่วย สรุปข้อมูลให้เหลือเพียง1บรรทัด ที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับ จริยธรรม AI นะครับนี่เลยลองดูนะว่า1บรรทัดจะเป็นยังไงนะครับช่วยสรุปข้อมูลนะครับ นี่นะครับก็เหลือแค่นี้การใช้งาน AI อย่างมีจริยธรรมต้องมีความรับผิดชอบมีความรับผิดรับชอบโปร่งใสและลดอคตินี่นะครับคือความยอดเยี่ยมของ Copilot นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือการกำหนดความยากง่ายหรือความเป็นวิชาการให้กับข้อมูลที่แสดงผลลัพธ์ออกมานะครับตอนนี้ผมลองพิมพ์นะครับว่าขอข้อมูลเกี่ยวกับ AI สำหรับเด็กประถมในจำนวน3ย่อหน้านะครับแล้วผมจะลองพิมพ์นะครับให้มีความยากง่ายเพิ่มขึ้นหรือลดน้อยลงได้โดยใช้พร้อมง่ายๆช่วยสรุปบทความนี้ ให้กับนักศึกษานะครับปริญญาเอกนะครับ ในการนำไปนะครับประกอบ การเขียนเอกสารนะครับหรืองานวิจัยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมจะลองพิมพ์ในลักษณะแบบนี้ว่าช่วยสรุปบทความนี้นะครับให้นักศึกษาปริญญาเอกนะครับ ในการนำไปประกอบการเขียนเอกสารเพิ่ม ความเป็น วิชาการมากขึ้น ผมจะลองพิมพ์ในลักษณะแบบนี้นะครับลองดูว่าบทความนี้แหละนะครับมันจะไปทำให้มีความเป็นวิชาการมากขึ้นได้ยังไงนะครับนี่เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้เราสามารถ กำหนดได้เลยว่าต้องการให้มีความยากความง่ายความลึกนะครับความกว้างขนาดไหนเราสามารถกำหนดได้ นะครับหรือผมจะลองบอกว่าฉันต้องการให้สรุป บทความนี้นะครับบทความนี้ให้เหลือ เพียงหนึ่งย่อหน้า ให้เข้าใจง่าย ให้เข้าใจง่ายนะครับให้เข้าใจง่ายเข้าใจง่ายเหมาะสำหรับให้นักเรียนประถมต้น อ่านและศึกษานะครับ นี่เลยนะลองดูนะว่าถ้าเกิดให้แบบเข้าใจง่ายแล้วให้นักเรียนประถมต้นเนี่ยอ่านแล้วมีความเข้าใจสามารถศึกษาได้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ บทความนี้กล่าวถึงการใช้งานปัญญาประดิษฐ์ในการศึกษาโดย AI สามารถช่วยครูในการตรวจการบ้านเด็กๆก็เข้าใจแล้วอ๋อช่วยคุณครูในการตรวจการบ้าน สร้างเนื้อหาการสอน จัดการงานเอกสารทำให้ครูมีเวลาในการดูแลนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ AI ยังช่วยสร้างสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน เช่นตำรา การสอนผ่านวิดีโอทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือ 5 คำสั่งที่น่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านใดมีคำสั่งอื่นๆ หรือพร้อมที่น่าสนใจ ก็สามารถที่จะแบ่งปันที่ล่างคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูท่านอื่นๆได้นะครับ ทุกท่านครับ ถ้าเกิดทุกท่านชื่นชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ของ TEACHDENT Share เนี่ย ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับ และก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปขอนิดเดียว นิดเดียวจริงๆครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อคลิปหน้าเกี่ยวกับ Copilot จะเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจนั้นยังมีอีกมากมาย ดูคลิปนี้จบแล้วยังไงก็อย่าลืมดูคลิปที่ 1 ที่ 2 และลงมือใช้งาน Copilot จริงๆนะครับ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกท่านจะได้ใช้ประโยชน์จริงๆ จาก AI ทั้ง 3 ตัว ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini Copilot หรือแม้กระทั่ง ChatPdf และอื่นๆอีกมากมายที่ TEACHDENT Share ได้ทำลงไปที่ YouTube ของ TEACHDENT Share แล้วนะครับ ติดตามไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกันครับ